สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ตื่นมา อยากตื่นไหมบ่อยากตื่นจ้ะสาวบ่อยากตื่น แต่แฟนบอกว่ามันมีข่าวของคนไทยนะคะ ที่มาเก็บผลไม้ที่ประเทศสวีเดนเนาะนางก็แบบว่า ตื่นตื่น นางก็ไปปลุกช่อนะคะนางบอกว่าตื่นตื่นมาดูข่าวเร็วข่าวคนไทยที่มาเก็บผลไม้ที่ประเทศสวีเดนช่อแบบอะไรวะ จะนอนก็นอนไม่ได้หมานมาสะกิดขา ก็นั่นแหละค่ะทุกคนข่าวที่ประเทศสวีเดนนะมันจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้ามาตอน9โมงแล้ว มันจะมาอีกทีหนึ่งคือ9โมงครึ่งแล้วมา9โมงครึ่งมาอีกทีนึงคือ10โมงนะคะ เดี๋ยวช่อจะให้ดูว่าข่าวเขาออกอะไรนะคะ ของประเทศข่าวของประเทศสวีเดนเขาออกอะไรของคนไทยนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน เป็นคนไทยก็ตื่นเต้นแทนเขาคนไทยได้ออกข่าวนะคะ ซึ่งช่อก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวแบบไหน แต่ว่ารู้ว่าเป็นข่าวที่ ทุกปีอ่ะมันจะต้องออกคือข่าวที่จะต้องออกว่า คนไทยมาเก็บผลไม้แล้วโดนหลอกนู่นนี่นั่น คนไทยแบบว่าเหมือนว่าเขาจะให้ดูค่ะว่าเออมันเป็นความจริงแบบไหนอะไรยังไงกับสำหรับคนไทยนะคะ หรือว่าคนต่างชาติอะที่อยากมาเก็บผลไม้ที่ประเทศสวีเดนหรือว่าฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยู่ประเทศสวีเดนมันก็จะต้องออกทางสวีเดนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนว่ามันจะเป็นแนวได้ขออนุญาตทานกาแฟก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูข่าวกันจ้ะ
Det samordningsuppdraget som jag har fått här från Region Nord är planerar jag att vi ska arbeta mera över helåret med det här. Det är för att ha en dialog med de här aktörerna som äger fastigheterna och utöva mera tillsyn på de här fastigheterna.
Även Migrationsverket fördjupar kontrollen av företagen, både svenska och thailändska. De senaste åren har flera statliga utredningar kritiserat de svenska insatserna mot arbetskraftsexploatering och regeringen har sagt att branschen måste regleras hårdare.
Hela branschen måste från bärplockare till slutkonsument så öka sin medvetenhet i det här och kravställa varandra. Är det fair play hela vägen eller finns det ett utnyttjande i de olika leden?
Till Spanien.
มาจ้า ดูข่าวเสร็จแล้วนะคะ ข่าวก็จะเป็นข่าวของคนไทยที่มาเก็บผลไม้ในประเทศสวีเดนนะคะ ปีนี้นะคะ ดีใจกับคนไทยด้วยเด้อที่ว่าผลไม้ปีนี้ดกจ้า <laughs> ดีใจกับคนที่มาเก็บด้วยนะคะ อู้ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่ ช่อ ติดตามแล้วก็ดูผลของการมาเก็บผลไม้ที่ประเทศสวีเดนสำหรับคนไทยนะคะ ปีนี้มีทั้งหมดนะ คนไทยที่มาเก็บผลไม้ที่ประเทศสวีเดน 6,000 คนจ้า 6,000 คนนี่คือเขารวบรวมข้อมูลมานะคะ ส่วนคนที่มาไม่ได้มาทำงานแต่ว่ามาเยี่ยมญาติแล้วแอบไปทำงาน อันนั้นคืออันนั้นเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้รวมมานะคะ แต่ว่าทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลย 6,000 คนจ้า ส่วนมากนะคะ คนที่มาเก็บผลไม้ที่ประเทศสวีเดนก็จะอยู่ทาง นู่นทางเหนือประเทศทางเหนือของประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งทางนั้นอาจจะดกอาจจะอะไรนะคะ อันนี้ที่เขาออกข่าวนะตำรวจเขาก็แบบว่าตระหนักนะคะ ในการเหมือนว่าคุ้มครองคนที่มาเก็บผลไม้นะคะ ว่ากลัวจะโดนเอารัดเอาเปรียบ เขาก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น ในการไปคุยกับคนที่เอาคนไทยมาทำงานที่ประเทศสวีเดน เขาจะดูว่า เจ้านายให้เรียกเจ้านายไหม <laughs> เจ้าของกิจการหรืออุตสาหกรรมเนี่ยเอารัดเอาเปรียบลูกน้องหรือเปล่า ให้เขาอยู่แบบไหนกินแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้องเข้าไปตรงนั้นนะ เข้าไปดูตรงที่ว่าใครที่มีการจ้าง วานงานของคนไทยที่มาเก็บผลไม้นะคะ เขาก็จะเข้าไปตรงนั้นนะ เขาจะไปดูว่าคนไทยที่มาอยู่คนไทยที่มาเก็บผลไม้ ของบริษัทเนี้ยกินแบบไหนอยู่แบบไหน ทุกคนจะเห็นภาพนะคะว่าภาพเขาจะมีแบบว่าเป็นบ้านหลังแล้วก็เก่าหรือว่าใหม่อะไรยังไงนะคะ เขาก็จะตามไปดูประมาณนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งถามว่าดีไหมสำหรับช่อนะ ตัวช่อเองอะช่อคิดว่ามันดีนะคะ ทุกคนเพราะว่าหนึ่งถ้าเรามาถูกต้องตามกฎหมายอะกฎหมายเขาจะคุ้มครองคุณแบบนี้ค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้านายคนที่จ้างคุณมาน่ะเอารัดเอาเปรียบ คุณสามารถติดต่อไปที่ไหนได้ จริงๆ ถ้าคุณมาน่ะเขาต้องให้คุณ เก็บนะคะ กิโลละเท่านี้ถ้าเขาจ่ายกว่า เอาสมมตินะ <laughs> ช่อสมมตินะ จริงๆ ตามค่าแรงขั้นต่ำนะคะบลูเบอรี่กิโลหนึ่งอันนี้สมมติเด้อสมมติได้ฟังสมมติได้เห็นภาพ จริงๆอ่ะคนที่จ้างมาน่ะเขาต้องจ้างให้คุณอ่ะกิโลหนึ่งนะคะบลูเบอรี่กิโลหนึ่งกิโลละ120โครนอันนี้นะแค่คิดแค่สมมติให้ทุกคนเห็นนะคะ ถ้ามาจริงๆแล้วเขาจ่ายให้แค่กิโลละ 90 หรือ100โครน คุณสามารถไปร้องทุกข์ได้ที่ไหน อันนี้คือทางตำรวจเขาให้คำแนะนำมานะคะ อันนี้มันดีสำหรับคนที่มาถูกต้องตามกฎหมายเนาะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ ที่ช่อเคยพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วว่าจริงๆอ่ะการมาเก็บบลูเบอรี่น่ะมันต้องอยู่ที่ว่าคุณน่ะขยันมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางคนจริงอยู่ว่าเขามีบ้านให้นอน แต่ว่าถ้าเกิดว่า มีบ้านให้นอนแล้วต้องไปเข้าป่าทุกวันอย่างเงี้ยมันต้องเสียค่าน้ำมันรถเด้อรถไม่ได้วิ่งด้วยน้ำนะคะรถวิ่งด้วยน้ำมัน คุณจะต้องเติมน้ำมันตรงนั้นเอง โอเคเจ้านายอาจจะเติมให้แต่ว่าเขาก็ต้องมาหักส่วนต่าง เพราะว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเขาจะมาเติมให้คุณแล้วไปเก็บผลไม้แล้วมาขายให้เขาแบบนี้มันก็ไม่ใช่นะคะ สรุปแล้วที่ช่อได้รู้จักกับพี่หลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาไปเก็บผลไม้มา ก็คือการไปนอนในป่าเลย คือไม่ได้นอนแค่คนเดียวค่ะทุกคน คือเอาของเอาอะไรแล้วไปนอนกลางเต็นท์ในป่าเลย เพราะว่าประเทศสวีเดนมันไม่ได้มืด12 ชั่วโมงค่ะ มันมืดแค่3 ชั่วโมงตี 3ตี 4นี่คือสว่างแล้ว พระอาทิตย์ลงตอน5 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2มืดแค่3 ชั่วโมงค่ะตี 3คือสว่างเก็บผลไม้ต่อได้เลย อันนี้คือสำหรับคนที่เขาตั้งใจที่จะมาโกย เงินในช่วง ในช่วงผลไม้ในช่วงหน้าร้อนของประเทศสวีเดนนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็ถือว่าดีค่ะทุกคนสำหรับช่อนะถือว่าดีตำรวจมีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดีใจนะคะ ดีใจกับคนที่มาเก็บผลไม้ประเทศสวีเดนปีนี้ด้วยเด้อขอให้โกยเงินโกยทองกลับบ้านกันหลายๆเด้อจ้าช่อเห็นข่าวแล้วก็โอเคอุ่นใจอย่างน้อย เรามาเมื่อถ้าเรามาถูกต้องตามกฎหมายน่ะ ก็อยากจะให้ขยันในช่วง 3 เดือน เพราะว่าเรามาเรารู้แล้วแหละว่าต้องจ่ายค่าเครื่องบินจ่ายค่ากินจ่ายค่านู่นนี่นั่น ที่เหลือก็คือประหยัดแล้วก็อดทนเอาไว้นะคะ แล้วจะได้เงินแสนกลับบ้าน <laughs> โอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยววันนี้ช่อก็มีธุรกิจ <laughs> มีภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือไปส่งของให้ลูกค้าค่ะทุกคน ลูกค้าที่โรงแรมใช้งานช่อจัง วันนี้วันศุกร์นะคะ วันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะคะ ก็ต้องไปส่งของคืนให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้า ลืมของไว้ที่โรงแรม <laughs> โอเคค่ะทุกคนขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนเด้อไปแล้ว